นี้เป็นบันทึกที่ได้อ่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง พอสรุปได้ว่า หลวงปู่ใหญ่ ท่านมีอายุยืนแล้วก็ท่านประชุม ดาบสประชุมฤาษีประชุมพระผู้สำเร็จประชุมพระ บางบทนะ80 ปีครั้งหนึ่ง ประชุมที่ เทือกเขาหิมาลัย ในบันทึกท่านบอกว่า บนเทือกเขานั้น มีแต่น้ำแข็ง แต่ตรงที่วัดที่ท่านอยู่นั้น เป็นเหมือนกับ เนรมิตไว้ ท่านบอกว่าสวรรค์มีจริง สวรรค์ในโลกมนุษย์มีจริง สวรรค์6ชั้นมีจริง คือนึกอยากจะได้อะไรแก้วแหวนเงินทองอะไรพอจิตเราบริสุทธิ์มันได้หมดมันสำเร็จหมด เพราะว่าฝึกจิตดีแล้ว เมื่อไปถึงตรงนั้นเนี่ยถึงเหาะไม่ได้ท่านบอกว่า ตอนที่ไปประชุมเนี่ย หงส์ท่านมารับเนี่ย ใช้เวลา ถ้าตีเป็นนาทีก็ประมาณ5 นาที ถึงเทือกเขาหิมาลัย ถึงเทือกเขาหิมาลัยก็คือไวกว่า เครื่องบิน น่าจะไวกว่าเครื่องบิน น่าจะไว ไวกว่าหลายเท่า แล้วก็ จากที่อ่านท่านก็เป็นห่วงมนุษย์นะว่าจะเกิดภัยพิบัติ ให้อยู่ในศีลในธรรมให้สวดมนต์ภาวนา มันสวดมนต์ภาวนาให้ ชาวดาบสหรือให้ ฤาษีนั้นไปสอนคน ให้คนอยู่ในศีลในธรรมนะท่านถึงจะช่วยได้ถ้าคนไม่อยู่ในศีลในธรรมท่านก็ช่วยไม่ได้ เหมือนกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโควิด -19 แล้วก็ มีคำหนึ่งท่านบอกว่า ในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อคนทั้งหลายประพฤติปฏิบัติกันมากๆเข้า ในยุคของพระท่านพูดถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตร คือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ท่านจะลงมาบังเกิด ลงมาบังเกิดหลังจาก ยุคของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมผ่านไป ก็ต่อไปก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตร ที่หลวงปู่ใหญ่ท่านกล่าวถึงนี่ ก็คือพระผู้สำเร็จและพระบังบท ทั้งหลายหรือชาวบังบททั้งหลายที่ท่านปฏิบัติกันอยู่ ท่านอธิษฐานจิต เพื่อรอพบพระศรีอริยเมตไตร แม้บางองค์เนี่ยผ่านมาไม่รู้กี่ ตั้ง อย่างหลวงปู่ใหญ่ญาณกุศโลนี่ผ่านมาแล้ว 10,370,000 ปี 10 ล้านนะ 10 ล้านปี ผ่านมาแล้วอายุของท่านนะผ่านมาแล้ว 10 ล้านปี